พาขึ้นไปโอมพาขึ้นไปมองกระตังอ่ะสายแรกมองกระตัง ไม่ได้โอ้อะ ไปโอ้ไปโอ้ปึ๊บ ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนเร็วหาแล้ว มองกระตังก่อนสายแรกไม่ได้มองกระตัง ฟาวฟาวฟาว เล่นมองกระตังอ่ะสายแรกโอมมองกระตังโยนโยนให้กระตังอ่ะ เห็นไหมวางยาวเลยนะ โอ้ เอ็ดขยับเอ็ดเดินมาอีกเอ็ด ดึงออกไปดึงออกไปเร็วๆทำเร็วๆทำเร็วๆเอ็ดวางยาวได้ยาวกระตังขยับเอ็ดยาวให้ไอโอ้เอ็ดเห็นไหมโอ้อ่ะ อีกหน้าโอ้กล้าเลี้ยงกล้าที่หา โอมดันขึ้นไปโอมดันขึ้นไป เฮ้ยกล้าเล่นหน่อยโอ้เดินพลิกขึ้นไปหน้าดิมันออกข้างทำไมเล่นบอลน่ะ เร็วเร็วเฮ้ยตื่นตัวหน่อยพี่โอมสั่งเพื่อนเยอะๆอย่างเงียบอย่างเงียบ เกมรับช่วยกันนิดนึงเดินหาเดินหาโอ้โอ้เดินดิ
เอิ้น เอิ้นฉีกมาฉีกมาเอิ้น
ไปพาไปพาไปเร็ว
เอิ้นเพื่อนยังไม่พร้อมเลย
ยิง คิวพร้อมด้วยดิคิว ไปโอมบอกเจ้าซันเดินขึ้นไปอีกบอกเจ้าซันเดินขึ้นไปอีก โอมน่ะยื่นลงมาโอมน่ะยื่นลงมา เวทมอง โอเค
เอิ้นลงเอาลงเบาๆ
เก็บบอลเล่นเก็บบอลเล่นมองเพื่อนก่อน
เอิ้น เอิ้นเอาลงเบาๆก่อนนี่ลูก
โอ้มาหลังได้อึ๊บไม่ได้หลังโอ้มองเอิ้นไปโอ้พี่ขึ้นโอ้ช่วยเพื่อนหน่อยดิโอ้ กล้าเลี้ยงดิ กล้าเลี้ยงข้างหน้านะ ไปคิวมองดูบอลคิวเขาจะเล่นแล้วนะกระตังช่วยเกมรับด้วยกระตัง กระตังบังให้ก่อน บัง ยืนเดินดูบอลดูบอลโอมพี่โอหันข้างเขาได้ไงโอ
อุ้ย
ตื่นตัวกว่านี้ไม่ได้เดินแบบนี้ถอยหลังมองดูดิ เบียดตั้งไว้
เอิ้น
มองกระตังอ่ะเบียดกระตังช้อยแรกกระตังเดินลงมาเอาเห็นไหมกระตังอ่ะ
ยิงเลยก็ได้
เฮ้ยกระตังเก็บบอลให้อยู่ เฮ้ยคิวขยับอีกคิว ถอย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 เกมรับถอย ดูบอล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 เอ้ยเข้าได้แล้วได้แล้ว โอ้เดินขึ้นไปเจ้าซันถอยดู อยู่ตั้งเอ้ยมองกระตังก่อนมองกระตังก่อนกระตังเก็บบอลให้ได้กระตัง
เอิ้นเรียก
กระตังเข้าหาเร็วกระตัง มาเบส เลยช่วยกันช่วยกันเกมรับช่วยกันดูตัวดูตัว เบสออกมาตัดได้ตัดเลยนะเบส ดูตัวโอ้ดูตัวดิ เขาเล่นสั้นนะโอ้ ตั้งโซนใหม่ลูกตั้งโซนใหม่ ไปโอเดินขึ้นไปจุดเลย
เอิ้น
ไม่ต้องรีบ นี่ให้มาที่โอมเนี่ยให้มาที่โอมโอมมองข้างหน้าพาไปมองข้างหน้า ไม่ได้ก็กลับไม่ได้ก็กลับคืนจะฝืนทำไม เย็ดแล้วก่อนมองข้างหน้า โอมถ้ามันตันแล้วโอมก็เซตกลับไง เฮ้ยดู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 เขาเล่นสั้นแล้วดูเดี๋ยวเขาหา เฮ้ยโอ้สามคนแล้วนะไม่บอกกันไง
เอิ้นไม่ต้องให้โค้ชเขาบอกลูก
อยากเล่นไหมเนี่ย กดดันอะไรแค่นี้ กระดังชิดชิดชิดหาจังหวะหาจังหวะ
ขยับมา
หาจังหวะเดินเดินเดิน
เอิ้นเรียก เดี๋ยวนี้เลื่อนอ่อน
เดินคิวเดิน พี่โอเดินพี่โอเดิน เร็วเร็วไปช่วยเขาข้างหน้า บอกเจ้าซันดันขึ้นไปอีกดิโอม มามองไปโอไปโอถอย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 ตรงนี้แหละถอยดูถอยดู ถอยถอยเข้าใจคำว่าถอยไหมเนี่ย มากระตังมาแล้วบอล มาโอมได้เนี่ยโอมมา โอมตีกลับเช็ดได้เช็ดได้จับบอลก่อนดีมองข้างหน้ากลางพลิกกันไหม
ไอโอมแรง ยิง
แค่นั้นแหละ
มีเสียงหน่อยเล่นบอลมีเสียงเหมือนตอนซ้อม
ไปเชโยไปช็อก ไปช็อก เฮ้ยดูด้วยดูด้วยช่วยกันเล่นช่วยกันเล่น ช่วยกันเล่นนะช่วยกันเล่นนะเขายิงงั้นน่ะ ปล่อยเลยปล่อยเลย ดี
โอ้ย
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบพี่โอมไม่ได้รีบบอลนำเขาอยู่
ไอโอมได้เบสไอโอมได้พิษ เบสไอโอมได้เบส
กระตังฉีกออกมาฉีกออกมา ฉีกออกมาฝั่งนี้ เบียดยาวให้กระตัง แค่นั้นแหละมาไปโอมาไปโอดีเล่ดีเล่เร็วหาจังหวะหาจังหวะ ดีมาก ดูข้างหลังไปโอชิดไว้ชิดไว้ อย่าให้เขาเล่นง่ายอย่าให้เขาเล่นง่าย เดินหาคนแรกคนแรกเดินเดินดีเลยไว้อย่าให้เขายิงไกลอย่าให้เขายิงไกลไอ้คิวเข้าบอลอะไรเนี่ย โอ้ ดีมากเบสไปไปเดิน
อุ้ย
เล่นเล่นไปโอช่วยเพื่อนนิดนึงลูกช่วยเพื่อนนิดนึง เดี๋ยว ไปโอดูหลังไปโอเร็วเร็วจ๊อกมา อยู่ไหวไหม ภูมิ เปลี่ยนไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวเล่นก่อนลูกเดี๋ยวเล่นก่อน เล่นก่อนเล่นก่อน ดูด้วยดูด้วยดูตัวดูตัว ดูตัวพี่โอมดันออกดันออกดูตัวอย่าให้เขาเล่นสั้น ไอ้ภูมิไปเปลี่ยนไอ้นี่ ไอ้คิวอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเบียร์ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบไปเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยน มันหายใจไม่ทันแล้วมันซ้อมบอลยังไงวะ
นี่เบส
เจ้าซันก็ได้นะเจ้าซันก็ได้นะให้ไปเลยเจ้าซันนะให้ไปเลย
โอมก็ได้
ดึง ไปโอไปโอขยับไปโอไปโอขยับไปโอ ดูข้างหลังไปโอมาให้สุดมาให้สุด ภูมิพลิกมาพาไปไปโอขึ้นมา โอ้ม จะโชว์ทำไมมึงก็ให้ไปง่ายๆดิ
เอิ้นเล่นเร็วๆหน่อยสิลูกช้า
จะล็อกสามเลยเหรอ พลิกก็แทงให้ไปโอเนี่ย มารับบอลกระตังมา เดินหาดีไว้ขวาอย่างเดียว เดิน ไปดูเกมรับดูตัวด้วยพี่โอ้นานตายอีกแล้วมันซ้อมบอลได้ไหนวะ10 นาทีตายแล้วไปออกัสมา ไปดูตอนดูตัวก่อนดูตัวก่อนดูตัวก่อนเฮ้ยพยายามแท็กออกพยายามแท็กออกอุ้ม
เอิ้นเรียกเอิ้น
ดีไว้ดีเลยอย่าพวดอย่าพวดดีเลย
หนึ่งเอิ้นนั่นเอิ้น
หาจังหวะหาจังหวะ แหมภูมิไอ้ ภูมิต้องเดินชิดแล้วไปเปลี่ยนไอโอไปเล่นฝั่งซ้าย
โทษทีครับจุกครับ
ชโยมา ตายหมดแล้วโดนยิงจะออกหมดแล้วทีเนี้ย ใจไม่ได้เลยชโยมาเร็ว กระตังให้เจ้าซานไปส่องอ่ะ มา มองเริ่มพลิกมากินง่ายๆเล่นง่ายๆเร็วๆคิดเร็วๆเริ่มคิดเร็วๆพามาดิโอม กระตังมา ให้บอลไม่ฉลาดเลยเว้ย
อะไร อะไร
ชโยเปลี่ยนไปโอเล่นฝั่งขวาไปเข้าไปขยับไปเลยไปโอไอ้ชโยเติมขึ้นไป หน้าเลยบอกมันข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยตามขึ้นไปข้างหน้าเลย โอมเดินขึ้นไปดิโอม มันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยิน
เล่นเลยเล่นเลย
เอาเล่นเลยบอกมันเอา โอกัสหาจังหวะ โอมถึงระวัง มาชโยมา กล้าเล่นกล้าเล่นชโยลงมาลงมา อยู่หาจังหวะดิเฮ้ยเข้าบอลอะไรแบบนั้น ตื่นตัวกว่านี้ความคล่องตัวไม่มีเลยเว้ย โอกาสเล่นดิ ดูบอลดูบอลดูบอลเฮ้ยดูบอล ภูมิกล้าเล่นลูกกล้าเล่นกล้าเล่น จับบอลพลิกแล้วหาหนึ่งหนึ่ง เซโยเซโยช่วยเกมรับด้วยเกมรับเร็ว ภูมิให้เขาไปง่ายจังเลยภูมิ มากระตังมาเทโยขึ้นไปเร็ว เทโยพี่ขึ้นมาเร็วโอ้ย ไปโอ้ไปถอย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  2-1แล้วภูมิมาภูมิมา เทโยตื่นตัวดิ โอมตัดบอลได้มองข้างหน้าก่อนเลยชัยโยเมื่อกี้แตะบอลก็ได้ยิงแล้วดูได้เกมรับช่วยเพื่อนนี่นี่นี่ดูตัวนี้นี่นี่นี่ดูเนี่ย มา โอมพาไปพาไปเร็วๆพาไปพาไปพาไปดิกระตังใช้แรกกระตังใช้แรก มากดีมาก ไอ้ชัยโยถอยลงมา ชัยโยถอยลงมาให้พี่โอมขึ้นเร็วถอยลงมาตรงนี่หลังก่อน ถอยลงมา โว้ย ซ้อมอะไรทุกวันมันเตะได้แค่นี้เหรอวะ ยัดเสาแรกเลย บางออกบางออกบางออกแม่ ออกัสเลี้ยงขึ้นมาออกัสเลี้ยงขึ้นมา มากระตังเก็บบอลเก็บบอลก่อนเก็บขวาได้ขวาได้ลูกขวาได้นู่นนู่นไอออกัสนั่นออกัสได้ ออกัสจับบอลเล่นยิงยิงกันดิ มองถอยมาจะโยมหอยเห็นไหมโอมถึงดิโอม ไอออกัสถอยแรกมองข้างหน้าก่อนดิเฮ้ย มาทโยดีวิ่งขึ้นมาทโยวิ่งขึ้นมา เดินเข้าไปทโยเดินเข้าไป โอเคเฮ้ยสื่อสารกันหน่อยเล่นนะ ไปกินน้ำก่อน ครับ